การทำการตลาดของบริษัท Join&Coin เนี่ยซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่พอเวลาเราทำมาเนี่ยก็จะมีคนมาคนไปเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับผมเราไปพบผู้มุ่งหวังหรือผู้ที่สนใจนะฮะก็มี2ทางเลือกครับสนใจกับไม่สนใจไม่สนใจก็ตัดออกไปนะครับสนใจสมัครกับไม่สมัครสมัครแล้วทำกับไม่ทำทำแล้วทำทนกับทำไม่ทนทำทนแล้วก็มีนานกับไม่นานคือธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีการแนะนำบอกต่อแล้วการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ก็คือคนที่มั่นคงและยั่งยืนในธุรกิจนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่คนที่เข้ามาสมัครสมาชิกกับเราสักวันหนึ่งเขาก็จะต้องเดินออกจากธุรกิจนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียใจบางคนลาออกจากธุรกิจนี้ไป ไม่ต้องเสียดายครับอย่ารู้สึกผิดหวังครับผมเข้าใจว่าเรากำลังนอยอยู่เรากำลังรู้สึกผิดหวังแต่ว่าลองคิดอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าคนนี้ยังคงทำงานกับเราต่อไปคิดว่าเขาจะทำได้ทนไหมคิดว่าเขาจะขับเคลื่อนธุรกิจนี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้จึงเป็นธุรกิจที่คัดเอาแต่คนจริงเท่านั้นขอเพียงแค่เราหาคนจริงให้ได้แค่2คนเท่านั้นครับชีวิตเราเปลี่ยนเลยหาคนเอาจริงแล้วก็หาคนที่เขาพร้อมที่จะเดินทางไปกับเราแบบไม่สำเร็จไม่ปล่อยมืออันนี้เราทำงานเป็นแบบการเป็นทีมนะครับเราต้องหาคู่ค้าเราไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะครับเราต้องคัดดีๆเราต้องเลือกดีๆทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วเขามีความสุขต่างคนต่างมีความสุขเราก็จะขับเคลื่อนไปได้ด้วยกันนะครับเอาตรงนะถ้าเกิดใครที่เข้ามาเป็นทีมงานของผมเนี่ยก็เปรียบเสมือนครอบครัวของผมเลยนะยิ่งอยู่นานเราก็จะยิ่งผูกพันกันมากขึ้นพูดคุยกันเยอะขึ้นเราทำงานที่นี่เราไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าธุรกิจนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จก็เถอะแต่มิตรภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าผมเน้นย้ำในเรื่องนี้มากกว่านะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จไปด้วยกันไม่ใช่ว่าเอ้ยทำแล้วผมสำเร็จอยู่คนเดียวแล้วเพื่อนๆแบบไม่ได้สำเร็จอะไรเลยเขาคงไม่ใช่หลักการหรือวิธีการทำงานของผมนะครับ ทุกคนต้องประสบความสำเร็จไปด้วยกันใครที่จะเอาจริงเขาก็จะได้ความจริงๆจังๆของรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นตอบแทนไปแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เอาจริงก็คุณก็จะได้รายได้เสริมมันก็ยุติธรรมดีก็แฟร์ดีครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะฮะใครที่ทำธุรกิจนี้แล้วแบบเจอลูกทีมที่ทำแล้วก็หายไปทำแล้วก็หายไปอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วขอเพียงอย่างเดียวขอเพียงให้เราเนี่ยจดจำเอาไว้ครับว่าเพราะอะไรเราถึงทำธุรกิจนี้แล้วเราจงอยู่ต่อไปอยู่ให้นานทำให้ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนี่คือสิ่งสำคัญคนเก่าไปหาคนใหม่ครับแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าคนเก่าเนี่ยเขากำลังมองเราอยู่ถ้าเขาไปแล้วเวลาผ่านไปเขากลับมามองเราเรายังคงมั่นคงอยู่ที่เดิมเรายังคงมุ่งมั่นกับเป้าหมายเราเหมือนเดิมและเราเติบโตขึ้นตลอดไม่แน่นะฮะเขาอาจจะกลับมาทำกับเราในอนาคตก็ได้ณวันนี้ที่เขาจากเราไปก็เพราะว่าส่วนหนึ่ง เป็นเพราะเขา แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราอาจจะสร้างความมั่นใจให้เขาได้ไม่มากพอ ส่วนของเขาเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้ แต่ส่วนของเราเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม และเดี๋ยวเราก็ได้เจอเนื้อคู่ที่จะเป็นคู่ค้าของเรานำพาพวกเราไปสู่เป้าหมายธุรกิจนี้ทำงานคนเดียวไม่ได้ One Man Show Marketing ไม่ได้ เราต้องไปกันเป็นทีม เราต้องประสบความสำเร็จกันเป็นทีม เพราะเราคือธุรกิจเครือข่าย องค์กรทีมงานของเราเข้มแข็งมากขนาดไหน เราจะมีโอกาสสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นครับ ยังไงก็ตามผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ใครที่อยากจะพูดคุยหรืออยากจะปรับทุกข์หรือจะปรับสุขกับผมได้หมดครับ ก็ติดต่อมาได้เลย ผมก็ยินดีพูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ แล้วเราจะสำเร็จไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ